วันนี้ติดลบสี่องศาค่ะ เมื่อคืนก็หนาวนะคะ แต่วันนี้ไม่มีแดดเลยค่ะ เห็นไหมคะ มืดฟ้าปิดหมดเลยนะคะ มืดมากเลย เห็นบอกวันนี้ฝนจะตกด้วยนะคะ ถ้าฝนตกแล้วหิมะก็คงจะละลายนะคะ เกือบหมด เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย ตอนนี้นะคะ หิมะมันก็เริ่มเปียกๆแล้วนะคะ เพราะว่ามันโดนฝนลงมานะคะ มันเริ่มละลายนั่นเองนะคะ นะคะ แต่เราก็ต้องไปเดินกับน้องหมาทุกวัน อย่างเคยเนี่ยนะคะ ชีวิตนะคะ ชีวิตที่มีน้องหมามีสัตว์เลี้ยงนะคะ ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออก เราก็ต้องดูแลเขานะคะ อย่างที่บอกนะคะ หิมะเนี่ยมันเริ่มจะ เขาเรียกว่ามันเริ่มจะละลาย มันเป็นน้ำๆแล้วนะคะ ก็เดินจะไม่ค่อยสบายเหมือนแต่ก่อนนะคะ มันเปียกๆแป๊บหนึ่งนะคะ ลูลูกเมีย เฮ้ ชอบเหลือเกินนะคะน้องหมาเนี่ย ชอบที่จะไปใกล้แถวพงนะคะ พงไม้อะไรเงี้ย เพราะว่ามันมีนก ตอนนี้ก็หิมะก็กำลังตกอยู่นะคะ แต่ก็ไม่เยอะ มันปรอยๆ เป็นละอองละอองเป็นฝุ่นๆนะคะ นี่แหละค่ะ การตกของหิมะ แต่เห็นบอกว่าวันนี้ฝนจะตกนะคะ ก็เลยต้องรีบพาเขามาเดินครั้งสุดท้าย ก่อนที่ฝนจะตกนะคะ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องว่าเกษตรกรน่ะ ส่วนมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยครับ ส่วนมากไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนเนี่ย จะเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งเรื่องการขายผลผลิตของตัวเองนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ เอามานี่แล้ว เพราะว่าจะผลิตเก่งค่ะ แต่ไม่ค่อยเก่งเรื่องการขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทย ไม่ว่าจะเป็นคนฝรั่ง ส่วนมากก็จะอายในเรื่องค้าขายนะคะ เราก็สอนว่าเราผลิตสินค้าให้ดีที่สุดนะคะ แต่เวลาขายนี่ โอ้โห โคตรอายเลย เรากลัวค่ะ กลัวที่จะขายแพงเกินไป กลัวที่จะแบบว่าไม่มีคนจะซื้อ หรือเขาซื้อแล้วเขาก็จะต่อราคา หรือถ้าไม่ต่อราคาเขาก็ติเรานะคะ แล้วก็บอกไม่อร่อย ก็เอาสินค้าเราไปเปรียบเทียบกับของคนอื่น อันนี้คือมัน มันเป็นเบสิกมากเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ เราจำได้เลยว่าครั้งแรกเนี่ย ตอนที่เราผลิตชีส ตอนนั้นเราก็ไม่รู้นะคะว่า เออ ผลิตแล้วเราจะเรารู้อย่างเดียวว่าผลิตแล้วอ่ะ เราอยากจะขายเองนะคะ เราจะทำยังไงดีนะ จริงๆอ่ะตอนนั้นเรื่องกับแฟนนี่ คือไม่ได้เป็น เกษตรกรมืออาชีพนะคะ ที่เป็นปัจจุบันนี้ก็ พรแสวงทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะกิเลสความอยากนะคะ <laughs> แล้วก็ความกลัวด้วยค่ะ อย่างที่บอกแป๊บหนึ่งนะคะ สงสัยลูลูเจอที่น้องสุนัขจิ้งจอกเดินผ่านนะคะ แล้วก็ได้กลิ่น ลูลู come here Come here อย่างที่บอกนะคะ ฟาร์มของเริงเนี่ย กลางคืนเนี่ยมันมีสัตว์เยอะนะคะ เดินผ่าน ทั้งจิ้งจอกทั้ง เรียกว่าตัวตุ่นนะคะ ก็มี แล้วก็ กวางนะคะ อู้ไก่ป่านี่เยอะมากเลย อุ้ยไปแล้วไปอีกแล้ว ไปไกลอีกแล้ว กลับมาคืนค่ะ เริงจำได้เลยนะคะ ว่าตอนที่ผลิตสินค้าเสร็จเนี่ย เพื่อนอีกคนก็บอกเรื่องเรื่องมีตลาดนัดตรงเนี้ย มาขายหน่อยสิ วันเปิดตัวเดบิวต์ครั้งแรกของเราที่ออกไปขายนะคะ ปกติแล้วก่อนหน้านั้นก็คือว่า ร้านอาหารเขามาซื้ออะไรอย่างนี้นะคะ แป๊บนะคะ เดบิวต์วันแรกจำได้เลยว่า แฟนก็ฝรั่งอะฝรั่งเขาไม่ชอบขายของอยู่แล้วใช่ไหมคะ แป๊บหนึ่งนะคะ หิมะมันตก เราก็โคตรจะอายมากเลย เราก็ถามกับแฟนเฮ้ยราคาเท่าไหร่ดีวะ จะตั้งราคาเท่าไหร่ดีวะ แฟนก็บอกว่า แป๊บหนึ่งนะคะ แฟนเขาก็ เป็นคนตั้งราคามาเขาก็บวกต้นทุนนู่นนี่นั่นอะไรเสร็จแล้วเขาบอกว่า ราคาขนาดนี้โอเคไหม ถามกันสองคนนะคะ แล้วเราสองคนนี่เป็นพวกที่ เราไม่ได้กินชีสนะคะ เราไม่รู้เลยว่าชีสเนี่ยเป็นยังไงรู้แต่ว่า ชีสของฝรั่งอ่ะฝรั่งเศสน่ะ มันก็ค่อนข้างจะแพงนิดหนึ่งโอเคเราก็แต่เนี่ยเราขายที่บ้านนอกนะ ไม่ใช่คนในเมืองน่ะ เขาจะซื้อเราเหรอ ตอนแรกจำได้ว่าชีสก้อนหนึ่งเราขายสามสิบห้า เราก็โคตรอายเลย เรื่องก็ไปตั้งร้าน ร้านอื่นๆนะคะเขาก็ขาย จำได้เลยว่าเราเป็นร้านชีสร้านเดียวแล้วงานนั้นอ่ะ มันไม่ใช่งานอาหารอ่ะมันมันเป็นงาน งานสวนสนุกอะไรของเขาก็ไม่รู้อ่ะแล้วคนส่วนใหญ่เขาไปน่ะเขาไม่ได้ไป ซื้ออาหารไว้ทำกินที่บ้านเขาไปกินนะคะ ก็แค่นั้น แล้วอาหารของเราเนี่ย มันเป็นประเภทที่ มันต้องกินแล้วมันต้องเดินกว่าจะถึงบ้านอีกนะคะชีสน่ะมันต้อง <laughs> มันต้องไว้ในตู้เย็นใช่ไหมคะ เพื่อให้อากาศมันเย็นๆมันจะได้ไม่ละลาย เราก็โอ๊ยตายแล้ว แต่นั่นแหละค่ะ ก็ยืนขายแบบตอนแรกจำได้เลย ยังจำความรู้สึกได้เลยนะคะอุ้ยกูจะขายยังไงนะกูจะขายยังไงนะโอ้โหแบบจะทำยังไงดีคือครั้งแรก เดบิวต์ครั้งแรกเลยนะคะ ที่ขายของที่เมืองนอกแล้วก็ยืนขายอย่างนั้น เราก็โอ้ไม่ได้แล้วของเราอยู่เต็มโต๊ะเลย ถ้าไม่คูไม่พูดไม่คุยอะไร มันก็ไม่ได้ ก็เปิดเลยค่ะ เริงนี่ก็เปิดเลยนะคะ ชิมได้ค่ะ ชิมได้นะคะ ชีสสดสดจากฟาร์มทำเอง นมของตัวนมจากที่ฟาร์มเองนะคะ ชิมได้ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ลูกค้าที่เราขายวันนั้นอ่ะ ส่วนมากเขาอยู่บ้านนอกกัน เขาไม่ค่อยกินชีสฝรั่งเศส ถ้าเราพูดกันเหมือนว่าชีสไฮโซนะคะ เขาไม่ค่อยกินกัน เขาจะกินกันแบบว่าชีสที่มันเป็นแบบว่าแข็งๆอะไรประมาณนี้นะคะ สมัยโบราณเขากินนะคะอุ้ยฝนหิมะ หิมะมาใหญ่เลยนะคะ ช่วงนี้ เราก็ขาย บางคนเขาอุ้ยแพงจังเลยอะไรอย่างนี้ เราก็บอกอุ้ยแพงแต่ของคุณภาพนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เริ่มรู้จักคุยก็บอกไม่คุยไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่า <laughs> ไม่งั้นของกลับบ้านเต็มเราก็เลยขาย วันนั้นจำได้ว่าเอาของไปประมาณสักห้าพันเราขายได้สามพันโคตรดีใจเลยโอ้โห สุดๆเลยค่ะวันนั้น ครั้งแรกนะโคตรดีใจเลย แล้วเราแล้วก็คุยกับแฟนเออเราไปขายวันเสาร์วันอาทิตย์ที่เมืองใกล้ๆ เมืองที่มันมันไม่ค่อยบ้านนอกอย่างเงี้ยเออเราก็ไปนะคะจำได้ที่เมืองที่รอสคิลค่ะ ก็ได้ประมาณสักสี่พันห้าพันนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ เราก็รู้ว่าเออมันไม่ไหวอะถ้าขายได้อย่างเงี้ยมันมันน้อยไปนะคะ จากนั้นก็รู้จักกับเพื่อนอีกคนนะคะ ที่เขาทำงานร้านอาหาร เขาเป็นเขาเรียกอะไรนะ แล้วเขาก็เป็นเชฟในร้านอาหารที่ค่อนข้างดัง เขาก็แนะนำชีสเราให้ร้านอื่นๆนะคะ จากนั้นก็รู้จักกัน แล้วก็เขาเอาเพื่อนที่ทำงานอยู่มหาลัยนะคะ เขาทำเกี่ยวกับเขาทำเกี่ยวกับ food science อะไรนี่แหละ เรารู้จักกันฝันผ่านแฟนเขาเพราะว่าแฟนเขาที่มีฟาร์มโคนมนั่นแหละค่ะโอ๊ยแป๊บหนึ่งเจอนกอีกแล้วเจ้าตัวเล็ก วิ่งล่านกนะคะ แบบไม่คิดชีวิตเลยบางที เดี๋ยวคงกลับมาคืน อ่ะ มาแล้ว ตัวเล็กนี่วิ่งไปไม่ไกลเท่าไหร่อ่ะกลับมาคืนนะคะ นั่นแหละค่ะ เพื่อนที่เขาเป็นเขาทำงานอยู่มหาลัยที่กรุงโคเปนนะคะ มหาลัยโคเปนเฮเกน เขาก็ให้เอาเอาชีสเราไป ไปเขาเรียกว่าไปเสนอแล้วก็ไปเป็น sample นะคะ ในการจัดอบรมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ซึ่งมันมีคนขายชีสเยอะมากเลย คือพวกร้านขายชีสต่างๆน่ะ เขาก็มาชุมนุมกันแล้วเขาก็ชิมชีสเรา แล้วเขาก็ถามเฮ้ยชีสเนี่ยมันแปลกนะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคิดว่าตอนนั้นน่ะเราเป็นเจ้าเดียวที่ทำนะคะ ในเดนมาร์กหรือว่าในโคเปนเฮเกนน่ะใน area ที่เราอยู่นะคะ ในในเกาะเกาะเกาะที่เริงอยู่น่ะ เริงเป็นเจ้าเดียว แล้วทีนี้เขาก็ให้นามบัตรเราไว้เพื่อนเราก็เอานามบัตรเราให้ จากนั้นก็พ่อค้าชีสนะคะ ที่เขามีสามสี่สาขาน่ะเขาก็ติดต่อมา เขาก็เฮ้ยทำให้ฉันนะเออ ก็หลายคนติดต่อมาจากนั้นแหละค่ะ แต่ก็มีหลายที่ที่ติดต่อมานะคะ อย่างเช่นพวกซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ย แต่เราก็บอกปฏิเสธเข้าไป เพราะว่าเราอยากทำเป็น คือเราอยากทำเองขายเองนะคะ ถ้าเหลือเราถึงขายให้พ่อค้าชีสนะคะ ส่วนมากเราก็จะขายเองที่ตลาดเขาเรียกว่าตลาดตลาดสีเขียวเป็นตลาดออร์แกนิกนะคะ นั่นแหละค่ะ จากนั้นมาจะบอกว่าถ้าคุณผลิตสินค้าแล้วคุณแปรรูปแล้ว ขายเองดีที่สุดนะคะ ถึงแม้บางครั้งเริงไม่รู้นะคะในความคิดของเริง คือเริงได้รับการติดต่อจากซูเปอร์มาร์เก็ตถ้าเป็นบ้านเราก็เหมือนพวกมินิมาร์ทอะไรอย่างเงี้ยเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยมาติดต่อให้เราเอาของไปส่งอย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่า ขอบคุณค่ะ แต่เราคงไม่ทำเป็นเรียกอะไรเป็น contract นะคะ เพราะว่าของสินค้าเราเยอะ เอ้ย ของสินค้าเราน้อย แล้วเราก็อยากให้ขายโดยตรง เพราะว่าเราจะได้ราคาดีกว่านะคะ บางทีขายให้พ่อค้าชีสอย่างเงี้ยเขาเอาเรากำไรครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ ก็เหมือนแบบแบบว่าทำงานเอ้ยทำนาบนหลังคนนะคะ หิมะมาลงแรงแล้วนะคะ เกษตรกรอย่างที่บอกนะคะผลิตเก่งแค่ไหนคุณภาพสินค้าดีแค่ไหน ถ้าขายไม่เป็นก็จบนะคะ ก็เพื่อนๆนะคะถ้าใครใครที่มีประสบการณ์การขายนะคะ ก็มาเล่าให้กันฟังบ้างนะคะ แล้วก็ตอนขายเดบิวต์ครั้งแรกเป็นไงบ้างเอ่ยความรู้สึกนะคะจำได้ไหม และปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรสำหรับเริงนะคะ แฟนนะจากแต่ก่อนที่เป็นคนที่ไม่ชอบขายไม่ค่อยคุยกับคนอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้นะคะ ชอบมากเลยเวลาไปขายของ ที่ตลาดสีเขียวนะคะ เพราะว่า ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มานะคะ ก็เป็นลูกค้าที่ คุ้นเคยนะคะ ตอนแรกเราก็คิดว่า อือหือ เขาก็คงมาชิมเพราะว่าของแปลกใช่ไหมคะ แต่นานๆไปอ่ะ ลูกค้าประจำเยอะมากเลยค่ะ เราก็ยิ่งดีใจนะคะ เราก็ยิ่งมีกำลังใจในการทำ สินค้าดีๆ ออกมาให้ลูกค้าชิม แล้วก็คุยกันก็มีลูกค้านะคะ บางคนนี่ ปั่นจักรยานมาเลยนะคะ จากกรุงโคเปน มาที่บ้านเริงเนี่ย บางทีก็มากันเป็นกลุ่มนะคะ พวกวัยรุ่นน่ะ มากันเป็นกลุ่มเลย มาซื้อสินค้า แล้วก็มาช่วย ทำงานที่ฟาร์มนะคะ เข้ามากันเจ็ดแปดคน ทำขนมปังมากินแล้วเราก็ทำอาหาร กินก็มาเฮ้ย เริงมีอะไรที่ งานที่ฟาร์มให้ช่วยไหม ช่วงนี้ ว่าง อยากไปใช้แรง อยากจะไปใช้พลัง เราก็โอเคมาได้เลยนะอาทิตย์นี้ เนี่ย มีงานขุดมีงานลอกที่จะให้ทำเขาก็พากันมาน่ารักมากเลยนะคะ ลูกค้าของเริงน่ะส่วนมาก ส่วนมากก็อยากจะมาช่วยบางทีเรา บางทีเราไม่มีเวลานะคะ ที่ไปช่วยสามีขายที่เมือง เขาบอกเฮ้ยฉันไปช่วยขายแทนเธอได้ เขาก็ ไปยืนช่วยขาย ทั้งทั้งวันนะคะ เราก็ให้ ชีสให้อะไรอะ นมให้อะไรเข้าไป บางทีเขาก็ไม่เอานะเขาบอกว่า ดีกว่าอยู่ว่างๆมันเป็นประสบการณ์มันสนุกด้วย แบบว่ามันมันแพงยิ่งกว่าได้ ได้เงินซะอีกเขาบอก เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์มันสนุกเขาบอกอย่างนี้นะคะ จะบอกว่า พอเราขายไปเนี่ย เราจะสนุกมากเลย ทุกวันนี้ก็โอเคมากเลยนะสำสำหรับการขายของเริงทั้งทั้งแฟนด้วยนะคะ สินค้าที่เราขายอย่างที่บอกนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าประจำ บางทีนะคะ ตั้งแต่คนที่เริ่มแบบว่าเราขายครั้งแรกจนมาถึงวันนี้ คือบางทีก็มาเลย บอกว่าจะชิมไหมวันนี้มีชีสใหม่มานะเขาบอก no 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 ไม่ชิม ฉันรู้ ฉันไว้ใจได้ วันนี้มีอะไรก็ใส่มาเลยนะ ก็มีลูกค้าอีกคนหนึ่งนะคะ คือเริงอ่ะ มีร้านอยู่ที่บ้านด้วย คือมันเป็นแบบ self service ร้านนะคะ ลูกค้ามาแล้วเขาก็ จะเอา สินค้าที่เขาอยากได้แล้วเขาก็ใส่ไว้ในเอ้ยเขาใส่ตะกร้าจากนั้นเขาก็จ่ายในโทรศัพท์นะคะแป๊บหนึ่งนะคะ เฮ้ ลูลูดิกซี่ come come.
ค่ะ วันนี้ก็แค่นี้กันนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ ค่ะ มีอะไรข้อติชมยังไง ความคิดเห็นยังไงก็เขียนลงได้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ